อืมอีเสี่ยวข่อยบุก มาเฮ็ดกินแล้วลงมาค้นข้าวซอยอีกพี่น้องเอ้ย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสุขทุกคนเด้อทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องจ้าพบพ่อกับ ห้าวคือเก่าพี่น้องสองเจสายแดกพี่น้องจ้าวินเนอร์มาอีกแล้วเนาะเมื่อวานนี่บ่ได้ให้ค่าจ้าง นั่งมาเอาค่าจ้างแล้วมื้อนี้นะ แต่มื้อนี้คือสิบ่ได้ปั่นหรือว่าใดๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่ทันละโทรหารถปั่นข้าวซะแต่ว่าคนแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ มัดแล้วคนแล้วมื้อนี้ก็สิมีอัน มื้อเช้านี่พ่อน้องแทนพ่ออาติมัดเนาะ แล้วก็กินข้าวเที่ยงแล้วก็ มีสาวเอื้อยสาวโพสีน้องต้น กับเมียเพิ่นมาเนาะ น้องแคท น้องวินเนอร์เสียก็เราพี่น้องเอ้ย เจดำกับเอาอีไอลินอยู่เทิงเทียงผู้ อีว่าเอ้ยลูกมึงให้นะว่า <laughs> ลูกไผ่เจดำมาตื่นเหมือนหมัดเข่าพี่น้องเอ้ย ลูกไผ่เจดำผมเคยเห็นหมัดเข่าหัวโป พี่เอ้ย
มาขันโฆษณา
เที่ยวเท่าไรค่าจ้างนะ
ห้าร้อย
หึ คอยป้องลูกเด้อนี่มัดหนึ่ง
เอาเท่าไรเอาเอาหมูกระทะตอนหนึ่งบอกป้าไหมลูก ว่าจะไปกินหมูกระทะมื้อแรงเลย
ตอนผัด เจ้าเจ้าไป
หมดแล้ว
เจ้าไปก็ไปนะ
อืม
เจ้าไปนะ
ด้านหน้าก็สีมัดพี่น้อง สาวเอื้อย น้องโพสีมัดเขา หน้าห้าวครั้งแรกพี่น้อง แดดบดแล้วพี่น้องเอ้ย ยี่วัน ได้จักสอบ แปดสิบ กินบ่เบิดดอกคันบ่ขาย <laughs> ซ้ำหน้าพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ซ้ำเกี่ยวเนาะมื้อนี้ซ้ำคน เผลอๆมื้อเอิ้นบ่ละสิได้สีมื้อแลงสิได้มานอนเผาเขาได้นี่เฮ้ย
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยน
เปลี่ยนบรรยากาศกับพ่อเสี่ยว
<laughs> พังเบิ่งบักฮำสิมานอนหรือว่าใดๆยังบ่ฮู้ เหยียบได้ฮะ บัดแดดออกมากับป้าที่ก็ เย้ยมาไว้นะเย้ยดึงออกหน่อยเจ้ยเอ้ย ดึงออกเด้อฮะเด้อ แดดพี่น้องเอ้ยยังจะหายบาทเนี่ยพากันค้นกองมาแล้วก็ถิ่มขึ้นรถถิ่มขึ้นรถรถพี่น้องเอ้ยหนึ่งสองสามยังสี่หายบ่ทันคนเจ้ยเจ้ยเจ้ยเข้าเหียจักจากลงในตีนรถนะเบิ่งดูฮะก็มาเหียแท้
นะปันดุดเนี่ย
จากบักเลยเห็ดนะผ่าตั้งก็มีในเทียงนะหากบ่เอาใส่เหียบ่เป็นปิดอีเอ้ยแล้วละบ้าน้องสีหมัดขาวพี่น้องเอ้ยโอ้โหเสื้อเสือดำๆพวกล่อรถพี่น้องน้องซีสิมีข่าวดีพรุ่งนี้มีแต่ล่อรุ่นพี่น้องเอ้ยอืมเจ้ยเอ้ยขึ้นป้าบ้านในห้าผ่าตั้งเลยนะเจ้ยเฮียไรนี่ล้อเข่านะมันเหียแล้วนะขางวะนี่นี่นี่ <coughs> อีกประมาณสามโหลดกระเบิดเบิ่งไปสัมผัสน้องสีก่อนมาหน้าเจ็ดซ้ายได้หมัดเขาพี่น้องอยู่หน้านั่งนั่งได้หมัดอยู่บอกปลาพี่น้องห่วงเขา
เจ้าของว่าจักสอบก็
อย่าพูดดี ไปถ้าคนดื้อ เก็บห่วงเขาไปนอนพี่น้อง มัดเข่าก็เอามันมืดแน่ มัดเข่าก็เก็บห่วงเข่าก็บ่เบิด โห ฮะ น้องสีคนสวย อะ อยู่หน้าจะได้มัดเข่าอยู่ตีน้องสี
มา
เออสันบ่ก็เลยว่า อยู่หน้าบ่ได้มัดมาหน้าเจียซ้ายมือเดียวได้มัดเข่าซ้ำ <laughs>
กบเนี่ยหนาบลอน
อยู่ในไซด้วยนี่
เออนั่นนะเจน โนคู
แกให้หน้านี้
เออนี่นะ พอบักกี้มุดไปเห็น
เย้ เหลือให้สุดท้ายแล้วเรา
คนที่ตกเลย
ถ่ายแล้วเด้อค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง
คนที่ตก
ถ่ายสุดท้ายแล้วเด้อจ้า แล้วนี่ก็ย่างเมื่อแล้วว่าบัดนี้นะ
สบายดี พี่น้อง
หึ
แล้วนี่ก็ย่างขึ้นแล้วว่า
ดูว่ายังคนเลย
เอา
มาแล้วก็ต้องคนตัว ไส้
ที่จริงนะเพิ่นว่ามาค้นเขาเขากำลังมัดเขาพี่น้องบัดมานะบ่ได้มัดอย่างเดียวโอ้บ่ได้ค้นอย่างเดียวนะมัดพร้อม
บัดแล้วสุดท้าย
<laughs> คนมันหัวดีเนาะ <laughs> ขั้นบ่จังสันกับบ่มา
มาก็มากินข้าวแล้วได้จังได้ลงพี่น้องเอ้ย <laughs>
เห็นบ่
เอามัน พี่น้องเอ้ยมานาเจ๊ซ้ายน่ะนั่งก็หิว
อดเอาขึ้นไปกินอยู่เถียงบ่ต้องกินสิแล้วนะ
เจ้าตัวนี้นะ น้ำ
โอ้โห
<laughs> น้ำนอง
ไม่ใช่เกาเหลานะ
<laughs> อะไรนกยังล่ะสุ บินไปแหละ
เออ
บินออกน่ะจะมาไข่น่ะ
ลูกผม
เก็บกองน้ำตีมัดแล้วก็ได้
โอ้มีผู้เก็บอยู่ เมื่อไป
มึงผู้เก็บกับเบิ่งหุ่นเขาแน่เขาสิย่างบ่ออกห้อยแหละ
มันเป็นหุ่นใหญ่นะ
เออ สงสารเขาแน่ เอามันมดแน่โจมนั่นเบิ่งห่วงเขาแน่พ่อนเขาน่ะ กระปึ่มอยู่ เอามาใกล้ๆป้าด้วยลูก อุ้ยกบพี่น้องกบ อือหือ
ตัวใหญ่
เลิกบ่นี่นะ
อืมติด
ป้าใส่ถุงยางนะลูก ฮะ ถุงยางกับบ่มีเอาขึ้นไปใส่กล่องน้ำปลาดำไป
ก่อน
อยู่เทิงเที่ยงพู้นแหละไป
แข่งหาคามันลูกเอ้ยจะมันหลุดมือบ่ได้ไป
ไปให้ประดามฮักค่ะอืมบักเจอเอาผ้าตังลงมานะเขาเหี้ยกูเลยขาเพิ่นเอาผ้าตังลงมา อีเอ้ยกินต้มไก่ลาบไก่แหละมัดเข่าว่าพ่อสามไห้ขี่แบะ
สวัสดีค่ะ สามให้พี่ซัก
เอาหน่อยเอื้อยไปให้หนุ่ม
ป้าสามให้อ้ายข่าวร้านให้ตายเลยแม่ค่ะ
ใครจะประจานกันขนาดนี้
ประจานมันพี่น้องสั่งเสี่ยวมัน เลยประจานมันซะเลยสั่งเสี่ยวมัน
สายเสียมันมาลงที่ร้าน
เบอเจอเบอเจอ
มาชวนไปเลย มาชวนไปปาร์ตี้
มันชวนไปตีดับเพิ่ง
เดี๋ยวมันก่อนหมู่เลย
สุดเอื้อยใหญ่บอกว่าสุดท้ายมันก็ไม่ม่อมบ้านสีเขียวหรอก
แมน
บ่ได้ถือสาของมันพี่น้อง เอามาค่ายชิเมื่อแล้ว
ตัดผม
อืม แม่ลูกอ่อนจ้อนสินใส่เลยพี่น้อง อืมมันบ่ทันใจมันไปหยาดหลดน้ำหนองมัน โอ้ยมันหยาแป้ติดก้น หมวกบ่ได้ถือหมวกกระทิมให้น้องวินเนอร์พี่น้องเอ้ยเอากบขึ้นไปส่งนะ บาปล้านเสื้อกันยาวก็บ่ใส่
เบรกหนึ่งมันก็อยู่ไปตั้งไหน
ส่งขยาวเกิบก็บ่ใส่ถีบเอาหมวกให้ล้านซะ สุมั่นใจที่สุอีแคทขับรถนะ ฮะ มั่นใจตินะ โอ้ย <laughs> อีอ้วนบ่เสียน บักเจ้ยตกรถไถคอห้างอีอ้วนบ่สิเป็นใหม่ๆซะ
ไปที่สาซะแล้ว
อืม
นี่นะจ้าดี
ไป
ไปเลยนะ
เฮ็ดได้ได้น่ะ
ไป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 จอดจอดจอด
เรียบร้อย เหยียบบ่
เหยียบ เหยียบ
อืมแมงมันเอาแม่ไฟสิเอา
ถอยหลังถอยหลังเลยยุ
สิน่ะแมงมัน
บ่ถอยบ่ถอย
ไปหาเลย
ไปเลยไปเลย มันเหยียบแล้วไปรถ เออให้มันหล่นรถมันจะหล่นนะ เขาไล่อยู่ดอก
บ่า โอ้สัวอะไร
ออกแม่ตั้งนานรถนั่น
สิเฮ้ยไปเอาเฮ้ย
หล่นกระยามันดอกกระโดดเขาเข้า
โอ้สัวแล้วลูกหยีอันนี้ ปลา
เขาเข้ากันแล้วแล้วจะสอบอีกครั้ง
หุบเอาไหนอ้วนเอ้ยอ้วนอ้วนหุบเอาไหน โหดสู
โอ้
โอ้ยมันน่าต่ำๆเรื่องอะไรนะ เอาเสี่ยวเดียวแล้วเนี่ย เลย
เล้ง น้องสีคนขยันวันนี้มาช่วยงาน
นี่มาอยู่ห้างนี่ลูก มาขอบทั้ง เออ
<laughs> มันทันเขาอยู่อ้วน เฮ้พี่กล้องพี่
จอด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 ไปไปไป ไป
น้องนะ
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้ามีแต่รอรุ่นว่าสิได้จักสอบ ก็สิได้ปั่นมาเอิ้นไปเลยเนาะพี่น้อง
เอาอีกอยู่นี่ว่ะ
ขอบคุณ ทุกทุกท่านที่ให้กำลังใจเราตลอดมาขอบใจลูกหลานทุกคนทุกคนเนาะ ขอบใจอีเสี่ยว บายดี โฮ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 
ตั้งตั้งตั้งแม่
มึงตายฮึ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  เบรกเบรก กูยังไปเหยียบกองเข่ากู ทุกใจพี่น้องเอ้ยลงห้อง